ขณะนี้ เราได้เจอสินค้าเนื้อเถื่อนเต็มไปหมด เจ้าจงออกลาดตระเวน ไปหาเนื้อแท้ให้ข้าเดี๋ยวนี้ รับคำบัญชา ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วข้าได้แล้วชิ้นส่วนของสด ได้จัดการมาเรียบร้อย สวัสดีสหายป้านกวันนี้นะจ๊ะแน่แล้วก็พักกยาจกของเราได้รับคำบัญชาจากท่านตะวัน <laughs> ได้สั่งการให้ไปหาของสดมา และแล้วข้าพเจ้าก็ได้ของสดตามที่ธรรมชาติที่ยังมีเหลืออยู่นะจ๊ะถ้าบ้านไหนมุมไหนนะคะที่หาของสดไม่ได้ก็ฝากเตือนเอาไว้นะจ๊ะว่าอย่าสั่งของที่มีตรงต้นคอนะคะโดยเฉพาะนะคะ ไก่ก็เป็นปีกใช่ไหมล่ะคะเขาจะฉีดยาที่ปีกไว้ถ้าเป็นหมูอ่าตรงสันคอนี่ก็ห้ามกินนะจ๊ะเพราะว่ากินเข้าไปอยู่ก็เก็บสะสมมลพิษและสารพิษมีหน้านะคะไทยแลนด์เราถึงได้มีแต่โรคมะเร็งเอ่ยเบาหวานเอ่ยไอ้ที่เบาหวานนั่นก็หนักหวานมากเกินไปนะจ๊ะไอ้ที่ความดันก็คือกินแป้งน้ำตาลไขมันกันเยอะอีป้านี่ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นแหละจ้ะ <laughs> เลยสำนึกรู้พระคุณของเทพเจ้าได้บัญชามาเรียบร้อยแล้วว่าเอ็งอยากกินของพวกนี้เด็ดขาดแต่ก็อดไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เลยตามหาเนื้อโคเบธรรมชาติที่เลี้ยงอยู่ตามทุ่งลาเวนเดอร์โอ้โหแล้วข้าพเจ้าก็ได้แลเห็นวันนี้มาแล้วจ้ะ ควายไล่ทุ่งเอ้ยไม่ใช่วัวไล่ทุ่งนะคะแหมเสียดายนะคะเก้งเองเกือบจะได้แล้วเชียวนะวันนี้แหม เก่งเองนี่นะคะ หน้าฝนหน้าหนาวกินดีนะจ๊ะ คนจีนเขาบอกว่ากินเป็นยานะคะ เออ แต่ถ้าเกิดมากินในไทยแลนด์เองก็ระวังหน่อยนะจ๊ะ มันเป็นสัตว์สงวนสัตว์ต้องห้าม เออ แต่คนจีนนี่แม่หม่ำสวาปาม เพราะว่าความดันของสุนัขเนี่ยแหละจ้ะ มันร้อนนะคะ มันจะขึ้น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 ทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเอง วอร์มอบอุ่นเหมาะกับหน้าหนาวนี่จังเลย <laughs> อย่าไปเผลอกินนะคะอืมนี่ป้าก็สวามาเหมือนกันละค่ะ แต่ต้องแอบแอบกินนะ ถ้าจะกินดีๆนะคะ ต้องไปกินแถวที่ไหนเอ่ย ที่เขามีเยอะๆนั่นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ไม่กล้ามีแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าใครทำทารุณกรรมสัตว์นะ ก็อาจติดคุกได้นะเว้ย อ่ะ วันนี้ก็เอาเรื่องอาหารการกินมาบอกเพื่อนๆนะจ๊ะ หวังว่าคลิปดีมีประโยชน์นี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และก็เคล็ดลับกลยุทธ์ของวัดเซาอินไม่ใช่ จากสำนักพักกยาจกของป้านกนะคะ คงจะเป็นคุณให้แก่พวกท่านท่านทั้งหลาย และเอาไปใช้นะจ๊ะ ฝากเอาไว้คิดนะคะ สวัสดี บ๊ายบาย